สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมก็เดินทางมาถึงการโอนนะครับในวันที่สามนั่นคือวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะเช้านี้ก็ถือว่ามีการโอนสำเร็จนะครับผ่านไปด้วยดีนะครับผมเดี๋ยวเรามาเช็คกันนิดนึงสำหรับในเรื่องของคลิปนี้น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับท่านไหนที่เขาเรียกว่าลงแอปพลิเคชันทางรัฐซึ่งก็หนึ่งฟังก์ชันที่น่าสนใจเกี่ยวกับการตรวจสอบผลว่าในส่วนของท่านเนี่ยได้รับการโอนเงินสำเร็จแล้วนะครับผมนะโอนเข้าช่องทางไหนเอออันนี้ดีนะครับรายละเอียดค่อนข้างชัดเจนเลยแต่มีเงื่อนไขเดี๋ยวเรามาเช็คกันรวมไปถึงในเรื่องของคนที่โอนแล้วไม่สำเร็จนะครับอันเนี้ยเขาก็มีคำแนะนำว่าให้เราเนี่ยต้องไปทำอย่างไรอันนี้ดีมากนะครับเดี๋ยวเรามาเช็ครายละเอียดกันนะว่านะครับตรวจสอบหรือวิธีการตรวจสอบผ่านแอปทางรัฐเช็คสถานะการโอน หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมนะทำอย่างไรนะนะครับทีนี้สิ่งที่น่าสนใจครับเราเริ่มไล่เรียงกันนิดนึงนะครับว่าโอนมาแล้ววันที่ ยี่สิบห้า กันยายนถูกไหมครับก็คือผู้พิการบวกกับผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐลงท้ายเลขบัตรประชาชนหลักที่สิบสามเลขที่ศูนย์นะครับผมก็โอนเรียบร้อยเมื่อวานวันที่ ยี่สิบหก ก็โอนเรียบร้อยเช่นเดียวกันนั่นคือกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งมีเลขลงท้ายเลขหนึ่งเลขสองและเลขสามนะครับซึ่งก็มีทั้งโอนสำเร็จและก็ไม่สำเร็จซึ่งส่วนมากไม่สำเร็จเนี่ยเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับแล้วก็มีวิธีการนะครับต้องทำอย่างไรก็ชัดนะครับตามคำแนะนำผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนโอนวันที่สามซึ่งก็เป็นกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐลงท้ายเลขบัตรประชาชนเลขสี่เลขห้าเลขหกและเลขเจ็ดตามลำดับนะครับแล้วก็หยุดพักเสาร์อาทิตย์ไปโอนอีกทีวันจันทร์ก็คือวันที่สามสิบกันยายนซึ่งก็จะเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอย่างเดียวนะฮะลงท้ายเลขบัตรประชาชนเลขแปดและเลขเก้าทีนี้จำนวนการโอนนะครับเริ่มจากในเรื่องของวันแรกนะครับสามล้านกว่ารายนะซึ่งก็ติดอยู่กับแสนนะที่จะต้องไปดำเนินการนะครับเมื่อดำเนินการเสร็จสับเรียบร้อยจะโอนนะครับในเรื่องของรอบเก็บตกในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะครับ ยี่สิบสอง พฤศจิกาแล้วก็ ยี่สิบสอง ธันวาคมนะอันนั้นคือรอบเก็บตกนะท่านก็ไปดำเนินการเรียบร้อยในส่วนของเมื่อวานวันที่ ยี่สิบหก กันยายนเนี่ยนะครับก็โอนราวๆประมาณ สี่จุดหนึ่งห้า ล้านรายไม่น้อยนะครับผมนะส่วนติดประเด็นปัญหาไหมมีติดแน่นอนนะครับแต่ว่าไม่ทราบจำนวนเท่าไหร่เนี่ยนี่เดี๋ยวลองเช็คหรือว่าตรวจสอบกันอีกทีหนึ่งในส่วนของเช้านี้นะครับผมก็ราวๆพอๆกับเมื่อวานนะครับตามที่กระทรวงการคลังระบุไว้ซึ่งจะมีผู้ที่จะได้รับสิทธิ์นะครับราวๆประมาณ สี่ จุดหนึ่งห้า ล้านรายนะครับอ่ะก็อย่างไรอย่าลืมแล้วกันนะครับถ้าเงินเข้าแล้วในรอบของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เช้านี้นั่นคือเลขลงท้ายบัตรประชาชนหลักที่ สิบสาม เลข สี่ เลข ห้า เลข หก และเลข เจ็ด ตามลำดับรายงานตัวนิดหนึ่งขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผมอ่ะก็ถือว่าอัปเดตกันนะครับพักเสาร์อาทิตย์วันจันทร์ครับเป็นในส่วนของวันที่สี่นะครับที่จะมีการโอนเงินเฟสแรกนะฮะแจก หนึ่งหมื่น บาทของกลุ่มเปราะบางสำหรับผู้พิการและก็ผู้ที่มีสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้นะครับก็จะมีผู้ที่ได้รับสิทธิ์ตามเงื่อนไขก็คือนะครับเลขลงท้ายบัตรประชาชนหลักที่ สิบสาม เลข แปด เลข เก้า นะครับผมก็สองเลขนี้นะครับราวๆในการที่โอนเนี่ยน้อยหน่อยนะครับก็ประมาณ สองจุดสองห้า ล้านรายนะครับผมนี่ฮะก็ถือว่ามาอัปเดตในเรื่องของสถานะการโอนสิ่งที่สำคัญครับคือกลุ่มผู้ที่เงินไม่เข้านี่แหละนะน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับในส่วนของรายละเอียดอันนี้มาเพิ่มเติมเสริมกันนะครับก็เริ่มจะได้ครบเหมือนกันนะนะครับในส่วนของสมาชิกทุกท่านที่ได้รับตั้งแต่รอบแรกคือวันที่ ยี่สิบห้า นะฮะเมื่อวาน ยี่สิบหก นะครับมีการอัปเดตอย่างต่อเนื่องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับรายงานคร่าวๆอาจจะต้องบอกว่าไม่ได้หนีจากนี้มากกรุงเทพครับนะโอนเข้าประมาณตีสามห้านาทีกรุงไทยครับตีสองกว่าๆนะครับธนาคารกสิกรไทยประมาณตีสามกว่าๆครับธนาคารไทยพาณิชย์ประมาณตีหนึ่งกว่าๆธนาคารของนะครับ ที ที บี ประมาณตีสี่โดยประมาณนะครับแล้วก็เงินเข้าธนาคารธกสประมาณตีสองกว่าๆรวมไปถึงธนาคารออมสินประมาณตีสี่กว่าๆนี่นะครับผมธนาคารอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นกรุงศรีนะครับ ซี ไอ เอ็ม บี ไทยนะครับ Tesco ธอสถ้ามีนะครับพิมพ์มาแบ่งปันเรานิดนึงว่านะครับในเรื่องของการโอนเงินเข้ารอบนะครับคร่าวๆประมาณช่วงนะครับไหนอ่าก็เดี๋ยวเรามาว่ากันตั้งแต่นะครับหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปก็มีโอนแน่นอนนะครับผมวันนี้นะน่าจะโอนสำเร็จไปนะครับ สี่จุดหนึ่งห้า ล้านรายก็ไม่น้อยนะนะครับพิมพ์มาแบ่งปันใต้คลิปหน่อยเงินเข้าหรือยังนะครับผมนะเข้าช่วงประมาณเวลาใดธนาคารของท่านใช้อยู่คือธนาคารใดอ่ะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันในนี้เราก็จะได้รู้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในส่วนของคำถามที่จะถามต่อไปในเรื่องของการโอนเงินจากโครงการของรัฐผ่านธนาคารช่วงเวลาประมาณการเนี่ยครับจะเข้าช่วงไหนนี่ก็ผมเชื่อว่าน่าจะเริ่มชัดเจนให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนนะครับแต่ละธนาคารนะในเรื่องของเวลาการเริ่มการโอนเงินนะครับทีนี้สิ่งที่จะมาพูดคุยเพิ่มเติมในวันนี้น่าสนใจครับในเรื่องของแอปพลิเคชันทางรัฐจริงๆในเรื่องของการตรวจสอบตามที่เราเคยอัปเดตไปเนี่ยนะก็จะมีผ่านแอปใช่ไหมแอปรัฐจ่ายอ่าอันนี้ก็ตรวจสอบได้นะครับในเรื่องของเว็บไซต์นะครับที่มีการตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ดีหรือผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับผู้พิการก็แล้วแต่ก็สามารถเข้าไปตามที่เราเคยแนะนำได้วันนี้หนึ่งวิธีที่เพิ่มมาใหม่ น่าสนใจครับขอบคุณข้อมูลนะจากทางด้านของแอพพลิเคชันทางรัฐในกรณีที่เราจะเข้าไปครับผมเราเข้าไปแอปทางรัฐแล้วก็ลองดูนิดนึงครับมุมขวาด้านบนสุดจะมีชื่อของเรานั่นหมายความว่าเราเนี่ยลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ย้ำนะครับต้องลงทะเบียนแล้วก็เข้าไปนะมุมขวาของแอปด้านบนจะต้องเป็นชื่อของเรานะนะครับผมจะอยู่มุมขวาทีนี้เวลาเข้ามาเรียบร้อยในเรื่องของการลงทะเบียนครับก็ทางด้านของแอปทางรัฐเขาก็บอกสองวิธีที่จะเข้าถึงได้วิธีที่หนึ่งครับผมก็สามารถเข้าด้านหน้าแรกนะครับหลังจากที่เราดำเนินการนะครับล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีปุ่มที่เรียกว่าตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนตรงนี้ก็สามารถเข้าตรวจสอบตรงนี้ได้นะนะครับหรือวิธีที่สองท่านสามารถเข้าไอคอนที่เรียกว่านะครับนโยบายของรัฐบาล อันนี้ก็เป็นวิธีที่สองสำหรับการเข้ามานะครับทีนี้สมมุติเราเลือกในเรื่องของวิธีที่สองเราก็กดครับในส่วนของนโยบายรัฐบาลนะครับเมื่อกดตรงนี้มาปุ๊บนะครับก็จะมาปรากฏโชว์ตัวนี้ก็คือเรื่องของเกี่ยวกับอะไรครับการแสดงการตรวจสอบผลการจ่ายเงินจากโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการนะครับท่านสามารถนะครับตรวจสอบผลการจ่ายเงินตรงนี้ได้นะซึ่งสำคัญกว่านั้นคือจะได้รู้เงินเข้าหรือยังเข้าแล้วมันเข้าที่บัญชีไหนพร้อมเพย์ไหมหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้สามารถตรวจสอบได้ละเอียดมากขึ้นนะครับผมเมื่อเราดำเนินการกดปุ่ม ตรวจสอบผลนะครับในเรื่องของการจ่ายเงินโครงการนะก็จะมาปรากฏหน้านี้ให้ท่านดำเนินการกดปุ่มนะครับคำว่าอนุญาตนะนะครับตามสเต็ปนะดูขั้นตอนไปชัดๆแบบนี้เลยนะเมื่อกดคำว่าอนุญาตปุ่มสีเขียวๆข้อความสีขาวเรียบร้อยครับก็จะมาปรากฏหน้านี้ในกรณีที่เราดำเนินการได้รับสิทธิ์นะครับอันนี้สามารถดูย้อนหลังได้เลยนะใครที่นะครับโอนเข้าวันที่ยี่สิบห้าท่านก็สามารถนะครับตรวจสอบได้หรือยี่สิบหกตรวจสอบได้นะครับส่วนยี่สิบเจ็ดนะครับก็ถ้าเข้าเช้านี้ก็ตรวจสอบได้เช่นเดียวกัน ประเภทที่ได้รับนะครับก็คือคนพิการเห็นไหมครับอันนี้คือสิทธิ์ของเรานะก็จะมีแค่สองสิทธิ์ครับปรากฏก็คือสิทธิของคนพิการหรือสิทธิของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สถานะการโอนเงินครับสำเร็จในวันที่ยี่สิบห้ากันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายละเอียดการโอนเงินนะครับอันนี้คือเข้าบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประชาชนนี่ระบุชัดเจนสำหรับในเรื่องของการโอนเงินสำเร็จจะโชว์หรือแสดงดังกล่าวนี้ด้านบนจะเป็นเครื่องหมายถูกนะครับนะตรงนี้นะนี่ฮะก็ชัดเจนนะรายละเอียดค่อนข้างครบนะครับ ต่อมาครับถ้าปรากฏในเรื่องของกรณีที่ท่านเนี่ยโอนไม่สำเร็จจะปรากฏอย่างนี้นะครับอ่ะยกตัวอย่างเช่นเดียวกันก็คือเรื่องของประเภทสิทธิ์ก็คือเป็นกลุ่มผู้พิการ สถานะการโอนเงินครับไม่สำเร็จณวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนปี หกเจ็ด รายละเอียดของการโอนเงินก็คือว่าโอนเงินไม่สำเร็จนะครับหรือผ่านบัญชีพร้อมเพย์ให้ตรวจสอบบัญชีพร้อมเพย์ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือแน่นอนครับว่าถ้าระบุแบบนี้เรารู้สาเหตุเลยถูกไหมแล้วเราจะได้แก้ได้ถูกจุดว่าเอ๊ะไอ้เงินไม่เข้าเนี่ยเพราะประเด็นปัญหาอะไรนะก็สามารถที่จะเข้าไปดำเนินการแก้ไขได้อย่างถูกต้องถ้ากรณีนี้นะครับก็ชัดเจนนะเราก็ต้องไปผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประชาชนเสียนะครับเพื่อจะให้ระบบมันซิงค์ข้อมูลอัปเดตล่าสุดนะครับหรือนะครับเราอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมเราสามารถกดปุ่มตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นในเรื่องของการโอนไม่สำเร็จเขาก็ระบุแล้วนะนะครับว่าทำไมถึงโอนไม่สำเร็จเมื่อโอนไม่สำเร็จเราก็แก้ตรงจุดตามรายละเอียดที่เขาระบุว่าท่านต้องทำอย่างไรเห็นไหมฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นรายละเอียดที่เพิ่มเติมเสริมขึ้นมาผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐซึ่งก็นะครับเป็นรายละเอียดที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับผ่านทางด้านของเว็บไซต์หรือนะครับแอปรัฐจ่ายอาจจะรายละเอียดไม่ครบถ้วนนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นรายละเอียดที่ดีต่อมาครับในเรื่องของกลุ่มที่เขาเรียกว่าอาจจะยังไม่ได้ดำเนินการโอนเงินนะครับเขาก็จะขึ้นแบบนี้นะนะครับในเรื่องของกรณีไม่พบข้อมูลหรือกำลังรอการประมวลการโอนเงินนะครับระบบกำลังประมวลผลข้อมูลระบบเนี่ยอยู่ระหว่างการประมวลผลสิทธิ์หากท่านอยู่ในกลุ่มดังกล่าวท่านจะสามารถตรวจสอบผลการดำเนินการได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กันยายนเป็นต้นไปจนถึง หนึ่ง ตุลาคมอ่ะอันนี้ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าเข้าในวันไหนในวันที่ สามสิบ เนี่ยก็สามารถเช็คอาจจะประมวลผลก็ได้เพราะว่ายังไม่ได้มีการโอนถูกไหมฮะแต่ว่าวันที่ ยี่สิบห้า โอนเรียบร้อย ยี่สิบหก โอนเรียบร้อย ยี่สิบเจ็ด กันยายนโอนเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นสามวันนี้ก็น่าจะปรากฏรายละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานะโอนสำเร็จหรือโอนไม่สำเร็จก็แล้วแต่นะครับผมนะสิ่งที่โอนสำเร็จก็แสดงความดีใจด้วยนะครับผมส่วนโอนไม่สำเร็จก็ดูวิธีการนะครับว่าเราจะต้องดำเนินการแก้ไขอย่างไรหรือติดประเด็นปัญหานะครับในรูปแบบไหนนะนะครับส่วนนี้ก็รอประมวลผลนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็น่าสนใจนะครับก็คือเป็นกลุ่มผู้ที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเปราะบางเฟสที่หนึ่งนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะก็คือกลุ่มผู้ที่อาจจะมีมือถือแล้วลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐไว้รวมไปถึงในกลุ่มผู้ที่ไม่มีมือถือนะครับก็จะมาปรากฏในส่วนของตัวนี้นะก็คือเรื่องของการเช็คสถานะซึ่งอยู่ในสถานะของนะครับเขียวที่สามในส่วนของเขียวที่สี่และเขียวที่ห้าตามที่กระทรวงการคลังระบุล่าสุดนะครับผมก็จะมีการเปิดให้ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งหลังเฟสหนึ่งนะครับดำเนินการโอนเสร็จสับเรียบร้อยเพื่อไม่ให้มีความสับสนในเรื่องของรายละเอียดตรงนี้อ่ะก็เดี๋ยวว่ากันแต่ว่ายังไม่ได้ระบุรายละเอียดนะครับว่าสถานะ ในกลุ่มดังกล่าวที่จะไปสี่ไปห้าเนี่ยนะครับเดิมทีวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนเนี่ยเลื่อนไปนะครับแล้วให้ดำเนินการตรวจสอบอีกเมื่อไหร่อันนี้ยังไม่ได้ระบุแต่ว่าเดี๋ยวติดตามรายละเอียดข้อมูลให้นะครับทีนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าสมมุติว่าทุกท่านกดปุ่มตัวหนึ่งที่เรียกว่ารายละเอียดโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจข้างล่างตรงนี้นะเขาก็จะมีปรากฏรายละเอียดตรงนี้ให้สำหรับการตรวจสอบผลการจ่ายเงินก็มีวิธีนะนะครับนะไม่ว่าจะเป็นผ่านเว็บไซต์ก็ดีนะครับผ่านทางด้านของแอปรัฐจ่ายก็แล้วแต่นะครับผมหรือจะเป็นในเรื่องของเกี่ยวกับกลุ่มพิการที่จะเข้าตรวจสอบในเว็บไซต์ก็มีรายละเอียดตรงนี้เช่นเดียวกันอ่ะเอาละนี่ก็คือเป็นสิ่งที่นำมาอัปเดตแบ่งปันให้กับทุกท่านรับทราบข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อจะให้ทุกท่านได้มีรายละเอียดนะครับแล้วก็ติดตามผลนะครับยังไงก็แล้วแต่ท่านไหนที่ได้รับสิทธิ์นะครับในเรื่องของเช้านี้รายงานตัวใต้คลิปนิดนึงนะคอมเมนต์มาแบ่งปันขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวยินดีสำหรับในเรื่องของทุกท่านที่ได้รับในเรื่องของเงินช่วยเหลือ หนึ่งหมื่น บาทนี้เพื่อเอาไปใช้จ่ายนะครับบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงนี้นะครับผมยินดีด้วยจริงๆนะครับส่วนใครที่โอนไม่สำเร็จเป็นกำลังใจให้แล้วก็มาดูวิธีการแก้ไขสำหรับในเรื่องของรายละเอียดเพื่อรอรับในรอบเก็บตกต่อไปนั่นคือการโอนอีกครั้งหนึ่งนะครับซ้ำครั้งที่หนึ่งวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะครับก็คิดว่าถ้าเราดำเนินการสำเร็จเรียบร้อยรอการโอนเงินเข้าอีกครั้งหนึ่งนะรวมไปถึงในเรื่องของถ้าใครพลาดครั้งแรกก็มีครั้งที่สองและครั้งที่สามสูงสุดสามครั้งในการโอนซ้ำนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ถือว่าท่านไม่ประสงค์ที่จะรับสิทธิ์นะครับก็ถือว่าไม่ได้รับเงินแล้วเอาละนี่ก็เป็นรายละเอียดที่นำมาอัปเดตกันในคลิปนี้เดี๋ยวไงช่วงท้ายครับมีข้อมูลจากทางด้านของกระทรวงการคลังอัปเดตนะครับล่าสุดอีกครั้งหนึ่งว่าในเรื่องของรายละเอียดการโอนเป็นอย่างไรรวมไปถึงในเรื่องของกลุ่มเฟสสองจะเป็นแบบไหนคร่าวๆอีกครั้งหนึ่งครับเรียนเชิญครับ
รัฐมนตรีครับผมอาจจะถามในตัวแทนของชาวบ้านนิดนึงนะสรุปแล้ว
ได้ครับยินดี
ลงกลุ่มที่ลงไปก่อนหน้านี้เลยมาก่อนการเลยครับแอปทางรัฐ
ครับ
ลงไปก่อนแล้วแต่เงินเนี่ยจะได้ใช้หรือเปล่าใช้ชาติหน้าไหมเอาท่านอธิบายนิดนึงครับ
<laughs> ไม่มีชาติหน้าหรอกครับแต่ใช้ได้ใช้ทีหลังเท่านั้นเองครับเอ่อผมต้องเรียนอย่างนี้ครับอันนี้มันมันก็จากการที่เราทำงานมาเนี่ยมันก็มีข้อสังเกตหลายอย่างโดยเฉพาะการเร่งให้มีการกระตุ้นเศรษฐกิจในสภาก็มีการพูดกัน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มี การพูดในสภาว่าอยากจะให้เป็นเงินสดบ้างเนี่ยเราก็บอกว่าไปคุยมาไปคิดมาดีแล้วเนี่ยสุดท้ายการกระตุ้นเศรษฐกิจที่เราเปลี่ยนเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ตอบตอบโจทย์นะครับเป็นเป็นข้อดีนะครับคือเฟสแรกเนี่ยเราเติมเป็นเงินสดให้กับกลุ่มเปราะบาง
ครับ
ถามว่าเป็นกลุ่มเปราะบางแค่ไหนเนี่ยถ้าคุณอนุวัฒน์ดูข่าวในช่วงเช้าอ่านข่าวเองเนี่ยนะครับมีคนไปโพสต์ว่าได้เงินหมื่นแล้วนะครับ ดูตัวเลขในบัญชีมีหนึ่งหมื่นกับอีกสิบสตางค์
ดีใจ
นะครับหมายความว่าอะไร หมายความว่าก่อนหน้านี้มีเงินสิบสตางค์นะครับคือเป็นกลุ่มที่อ่อนแอจริงๆ
ครับ
นะครับการเติมเข้าไปในครั้งนี้เนี่ยนอกจากเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจยังเป็นการช่วยเขาในเรื่องของค่าครองชีพด้วย นะครับในส่วนถัดไปเนี่ยนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มหนึ่งตุลาเนี่ยเรามีเงินอยู่แล้ว หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ล้านครับเพราะฉะนั้นยังไงโครงการเติมเงินก็ยังเดินหน้าต่อเพราะมีเม็ดเงินรออยู่แล้ว
ครับ
นะครับสิ่งที่เราต้องรอก็คือการพัฒนาระบบ นะครับซึ่งจากเดิมเนี่ยเรากะว่าปลายปีนะครับแต่ว่าในช่วงที่มีการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลเนี่ยมันก็มีข้อสะดุดติดขัดจริงๆก็ยอมรับนะครับมันมีบางสิ่งบางอย่างที่เราในฐานะที่เป็นตอนที่เป็นรัฐบาลรักษาการเนี่ย มันดำเนินการไม่ได้
ครับ
นะครับก็ติดขัดนิดหน่อยนะครับสุดท้ายเนี่ยเราก็เดินหน้าต่อตอนนี้ก็เดินหน้าต่อแล้วครับก็มีการพัฒนาระบบอย่างต่อเนื่อง
จะจะตรวจตรวจสอบรายชื่อได้เมื่อไหร่ครับท่านครับ
ซึ่งสุดท้ายเมื่อมีความพร้อม รายชื่อนี่เราตรวจสอบแล้วครับแต่ว่าเรายังไม่ได้ประกาศเท่านั้นครับ
มิฉะนั้นแสดงว่าตามข่าวก่อนหน้านี้คือตุลาเนี่ยจะรู้รายชื่อคนที่ลงในแอปทางรัฐว่าได้ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับก็ก็ประกาศได้ครับแต่ยังไม่ประกาศเพราะว่ามันมันจะสับสนกับเรื่องของการเติมเอ่อโอนเงินในรอบแรกนี้เท่านั้นเอง
ครับ
นะครับไม่อยากจะให้ข่าวสารมันมันมันมีการปนเปและจะทำเกิดความสับสนกับประชาชน นะครับก็รอนิดนึงครับ
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอย่างที่ได้เรียนพอเข้าปีหน้าเนี่ยก็คงมีความพร้อมในเรื่องของระบบซึ่งเราก็ต้องไปทดสอบนะครับไป test ไปทำ sandbox อะไรต่างๆจนกว่าจะ พึงพอใจกันทุกฝ่ายทั้งฝ่ายตรวจสอบทั้งธนาคารแห่งประเทศไทยทั้งส่วนที่ต้องมาดูในเรื่องของความโปร่งใสเนี่ยนะครับดูให้ให้พร้อม นะครับแล้วเสร็จแล้วเราก็จะเดินหน้าในเรื่องของการเติมเงินให้ไว้ให้กับประชาชนในในขั้นตอนต่อไป
ท่านครับอย่างเจ๊เอ๋เองหรือว่าชาวบ้านทั่วไปบอกฉันอยากได้เงินสดบ้างอ่ะได้ไหมครับ
เราจะพยายามทำเป็นรูปแบบของ Digital Wallet ให้ได้ครับเพราะว่ามันไม่ใช่มีมิติเดียวครับสังคมนะครับมันแน่นอนเรื่องของเงินสดเนี่ยมันก็ฟังดูง่ายอ่ะแต่ว่าถ้าเรายังอยู่กับเรื่องเดิมไม่พัฒนาตัวเองเนี่ยประเทศไทยเราจะตกขอบโลก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะเราจะต้องพัฒนาในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจสร้างให้ประชาชนมีไอ้
ครับ
digital literacy เนี่ยมันก็เป็นสิ่งสำคัญซึ่งโครงการในการเติมเงินผ่าน Digital Wallet เนี่ยมันได้ทั้งสองอย่างหนึ่งคือได้เรื่องของการกระตุ้น นะครับสองก็คือได้ในเรื่องของการพัฒนาปรับเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจให้เป็นระบบดิจิทัล
ครับผมถามกลุ่มที่สามก็คือกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนไม่ใช่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าไม่ใช่บัตรผู้พิการตุลาคมที่จะให้ลงทะเบียนเนี่ยมันอยู่ในช่วงไหนของตุลาครับพอจะระบุเป็นไทม์ไลน์ได้ไหมครับ
รอให้มีการตั้งคณะกรรมการและจะกำหนดวันออกมาครับซึ่งจริงๆทุกอย่างพร้อมหมดแล้วครับวันที่จะเราเลื่อนมาเนี่ยจริงๆไม่ได้มีประเด็นปัญหาอะไร
ครับ
อย่างที่ได้เรียนเราไม่ต้องการให้มีการลงทะเบียนในช่วงที่มีการออกเงินเพราะว่ามันจะงงและสองก็คือคนที่ได้รับเงินแล้วนะครับหรือกำลังจะได้รับเงินในเฟสหนึ่งที่เพิ่งเพิ่งผ่านไปเมื่อคืนก็ตามเนี่ยนะครับ ก็จะไปลงทะเบียนซ้ำ
ครับ
นะครับก็ต้องไปที่ธนาคารเพื่อไปลงทะเบียนซ้ำเพราะเราก็รับทราบครับผมเป็นประชาชนผมก็กลัวผมก็เผื่อ นะครับก็จะไปทั้งสองช่องทางเราก็บอกว่างั้นก็ให้ได้เงินหมดให้เรียบร้อยก่อนเพราะผมเรียนอย่างนี้ครับว่าในโครงการที่ลงทะเบียนในกลุ่มของเอ่อทางรัฐเนี่ยนะครับมียอดทั้งสิ้น สามสิบหกล้านจุดสี่
ครับ
นะครับ สามสิบหกจุดสี่ เนี่ยพอเราไปรันตัวเลขดูแล้วนะครับ เป็นกลุ่มที่ได้รับเงินในกลุ่มเปราะบางคือสวัสดิการแล้วก็กลุ่มผู้พิการเนี่ยไปแล้วถึงสิบล้านกว่าคน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นยอดจริงตอนนี้มันก็อยู่ประมาณยี่สิบหกล้าน
ครับ
นะครับส่วนที่สองที่จะต้องไปลงทะเบียนในระบบนอนไอ้ที่เป็นไม่เป็นสมาร์ทโฟนเนี่ย
ครับ
ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนใช้เนี่ยนะครับกลุ่มนี้เนี่ย ข้อสมมติฐานหนึ่งก็คือส่วนมากก็เป็นคนที่เป็นกลุ่มเปราะบาง
ครับ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตัวเลขที่จะมาลงทะเบียนในกลุ่มที่สองเนี่ยก็จะปรับลดลงไปอย่างน้อยก็สี่ล้านคน ซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบางซึ่งรวมรวมกับการจ่าย สิบสี่จุดห้า ล้านคนรอบแรกไปแล้ว
ครับ
เข้าใจไหมครับคุณอนุวัฒน์
เข้าใจครับทีนี้
ครับ
กลุ่มที่สามเนี่ยนะฮะเงินจะได้เป็นเงินสดหรือจะได้เป็นดิจิทัลวอลเล็ตครับ
ยังยืนยันว่าจะต้องทำเป็นดิจิทัลวอลเล็ตครับ
ครับ
ก็เป็นกลุ่มเดียวกันเพราะเพราะตอนออกเงินจะเป็นรูปแบบเดียวกันแต่กระบวนการใช้อาจจะมีความแตกต่างเท่านั้นเอง
มิฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นแอปทางรัฐหรือที่ลงในกลุ่มใหม่ไม่มีสมาร์ทโฟน ก็จะเป็นดิจิตอลวอลเล็ต
ใช่ครับ
ผูกพร้อมเพย์ไหมฮะ
เอ่อไม่เกี่ยวกันครับพร้อมเพย์เนี่ยเป็นเป็นการโอนเงินครับ
ครับ
ถ้าถ้าท่านจะทำในเรื่องของการเป็นผู้ขึ้นเงินสดเนี่ยท่านก็ต้องมีบัญชีเท่านั้นเองแต่ว่ามันถ้าท่านเป็นผู้ใช้เนี่ยก็ไม่มีความจำเป็นในเรื่องนี้แต่การผูกพร้อมเพย์ผมเรียนอย่างนี้นะครับคุณอนุวัฒน์ ประโยชน์ที่เราได้ในหลายๆอย่างนะครับอย่างแรกเลยก็คือการที่ประชาชนเข้ามาผูกพร้อมเพย์เนี่ยมันก็เป็นกลไกหนึ่งที่รัฐจะสามารถ direct เงินจะโอนเงินไปให้กับประชาชนโดยตรงได้ใน ในหลายๆวาระเช่นเรื่องของน้ำท่วมน้ำแล้งเนี่ยเราก็ช่วยได้วิธีการนี้
ครับ
สองก็คือประชาชนที่มาลงทะเบียนผ่านทางรัฐสามสิบหกล้านคนเนี่ยไม่เคยมีแอปพลิเคชันไหนในประเทศไทยนะครับที่ เป็นของรัฐและจะสามารถดึงประชาชนเข้ามาได้และตัวทางรัฐเนี่ยเป็นช่องทางในการสื่อสารสำคัญของรัฐต่อประชาชนในอนาคตจะเป็นช่องทางในการที่จะให้บริการประชาชนที่จะลดภาระที่ประชาชนต้องมาเขตต้องมาอำเภอเนี่ยลง นะครับสามก็คือเอาตัวอย่างง่ายๆ
ครับ
เรื่องของผู้พิการเนี่ยนะครับวันนี้เราสามารถที่จะดึงเอาผู้พิการที่อยู่นอกระบบของกระทรวงพัฒนาสังคมเนี่ยเข้ามาได้อีกจำนวนมากนะครับตรงเหล่านี้เนี่ยมันเป็น มันเป็นมิติที่เป็นประโยชน์ที่บางทีผู้ฟังอาจจะไม่ได้ รับทราบแต่ว่าสำหรับรัฐบาลเนี่ยมันเป็น มันเป็นฐานข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับเราในการที่จะให้บริการและแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนต่อไป
สุดท้ายเงินกลุ่มสองกลุ่มสามนี่ได้เมื่อไหร่ครับท่านครับ
ก็อยู่ในกรอบปีหกแปดนี่แหละครับเราจะทำให้ให้ให้ได้โดยเร็วครับ
เอาได้
เรารับทราบถึงความเร่งด่วนครับแล้วเราก็จะเร่งทำให้ให้เร็วที่สุดครับ